อ่ะไหนพาพี่ไปชี้จุดของกลางหน่อย ซ่อนอะไรยังไงไว้ตรงไหนบ้าง
เนี่ยพี่ก็มีในห้องน้ำก็จะเยอะหน่อยจะมีตรงในถุงพวก
ถุงอะไร
ของใช้อ่ะ
ไหน
เนี่ยในถุงเนี่ย
อืม
ก็เก็บไว้
แล้วนี่ซ่อนอะไร
อันนี้เหรอก็มียา
ยาบ้า
มียาบ้าก็มีหนูจะแยกๆกันไปอ่ะพี่อืมยาบ้าก็ไว้ที่หนึ่งก็มีโมกไอหนูก็ซ่อนไว้แบบในกล่องทิชชู่อ่ะ
อืมอ่ะปะพาพี่ไปชี้ของกลางจุดต่อไป
จริงๆมีในนี้ด้วยนะตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าก็มีอีกอ่ะไหนเปิดให้พี่ดู
แต่หนูไม่ได้ซ่อนในตู้เซฟนะพี่ หนูว่ามันโจ่งแจ้งเกินไป หนูก็เหน็บเหน็บไว้ข้างบนเนี่ย
อ่ะโอเค
ตรงนู้นแล้วก็มีในเนี่ยในลิ้นชักลิ้นชักก็มีอยู่เหมือนกัน
อืมอ่ะที่ต่อไป
มีใต้เตียงค่ะ อันนี้หนูเก็บไว้เยอะเลย ยกใต้เตียงไว้ซ่อนเอาไว้เพราะว่ามันก็ไม่มีใครเห็นอยู่แหละ
อืม
อืมแล้วก็มีในปลอกหมอน ก็นอนนอนดมยาไปเนาะอืมก็อยู่ในนั้นที่เตียงอ่ะจะเก็บพวกอันที่มันเป็นแพ็คใหญ่ๆเอาไว้หน่อย
อืม
อืมใต้หมอนในปลอกหมอนตรงนั้นก็มี
อ่ะแล้วตรงไหนอีก
จะมีฝั่งนี้เนาะที่มีโมกลิ้นชักอ่ะอืมอันเนี้ยก็เหน็บติดเอาไว้ข้างบนเนี่ย
อ๋อก็คือแปะเทปเอาไว้เลย
เนี้ย ใช่แปะเทปเอาไว้เพราะยังไงก็ไม่มีใครเห็นอยู่แล้ว
ทุกซอกทุกมุมเลยนะเธอใช่ไหม
ก็เผื่อมันรอดไปได้สักนิดนึงก็ยังดีอะค่ะในตู้ก็มีหลังตู้เย็นแล้วก็มีตรงที่เก็บแก้วอะไรพวกเนี้ยก็ต้องกันไม่ให้คนอื่นเห็นง่ายๆเนาะอะไรที่มันเป็นซอกหนูก็ใส่เอาไว้ได้หมดแหละ
อืม
อืม
แล้วมีตรงไหนอีก
ใต้โซฟาเนี่ยอันนี้หนูก็แปะเอาไว้เหมือนกัน
อืม
มันยุ่งยากหน่อยอืมที่อื่นๆก็มีปะปายพี่ส่วนใหญ่หนูก็เก็บไว้นั่นแหละแถวใต้เตียงในห้องน้ำเพราะว่าเนี่ยมีเหน็บไว้ตรงข้างบนที่ราวม่านนี้ด้วยตรงรางม่านอะ
โอเค อืมซ่อนไว้ทุกจุดเลยเนาะ
ใช่
อ่าโอเคหมดหรือยังคะ
หมดแล้วค่ะ
โอเคอ่าหมดแล้วรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเนาะ
ค่ะรับสารภาพหมดเลย
อ่าโอเคเดี๋ยวจะพาไปทำแผนประกอบการรับสารภาพต่อนะคะ
ค่ะ